คนป้อมันตมมันเจ็บระบบระชมหรือใจมันอ่อนลาช่วยในทางใจว่าผู้สาวเขาสีเขาเลือดของ เลือดไปในงานวัดตั้งสถานจนหลังก็เงินก่อนไอ้สะทกอกอกสะเกิดขึ้นมีเสียงเขาแท้แท้ละเนาะ เขาฮุกสี่คันเขาฮุกสี่ย่องยนกองอยอแล้วแต่สี่เฮ็ดกันโลดก็บ่อยากจะจำไม่บาดใจ ให้สุขให้สารพัดเอาบุญแล้วเสนอสร้างไว้ในขึ้นสวรรค์สั่นใจเกินอายในเด้อยามเธอมีแหขึ้นมาได้ในเด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้คิดหอดแฟนเก่า ที่เคยกอดเศร้ากอดแลงเดินซื้ออายในเด้อยามเธอขึ้นสวรรค์เขา เห็นซื้ออายเบาๆในเดือยามเธอมีแหงเจ้าว่าหน้าตากาล้อบ้านหลังก็บางลาใจน้องมันแก่บ้างปากเห็นเงินเขาป่วยมันกะเรียก หน้าตาบอพนบ้านหลังบ่ใหญ่บ่มีอีหยังให้เราอดใจคือกับเจ้าบ้าผู้เขามาดัง มือแรกนี่ละของสีบุญชากับการแสดงกินตับเจ้าจนโซ่อัดแกกินแล้วจังเป็นสแลงใจ แซ่บดีดีแฮกแซ่บแดงดีดียาเลือดไปได้ขึ้นสวรรค์สั้นได้ขึ้นในเด้อยามเธอมีแหขึ้นมาได้ในเด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้คิดหอดแฟนเก่า ที่เคยให้กอดเศร้ากอดแล เพื่อนซื้อไอ้ในเด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เห็นซื้อไอ้เบาๆในเด้อยามเธอมีแค่ ที่ทนได้ในเด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้คิดกอดแฟนเก่า ที่เคยกอดเศร้ากอดแรงเพื่อนซื้อไอ้แน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เห็นซื้อไอ้เบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหงสว่าเงินหาหน้าตากาลอละบ้านหลังก็บางลาใจน้องมาละแค่บ้างปากเก็ตเงินเขาไว้มันกะเลย เงินไอ้บ่หนาหน้าตาบ่ธนบัตรบ่ใหญ่บ่มีอีหยังให้เราอดใจคือกับเจ้าบ้าผู้เขามาแต่ง มือแรกนี่ละคงสิเปิดฉากทำการแสดงคิดนับเจ้าจนโซ่อัดแจงกินเราจังแม่นแสดงใจ แซ่บดีแห้งละแซ่บแดงดีดียาเลือดไปแล้วได้ขึ้นสวรรค์สั่นแต่เงินไอในเรือยามเธอมีขึ้นมาได้ในเรือยามเธอกอดกันกับเขา เก่าที่เคยให้กอ เศร้ากอดแล เงินซื้อไอ้เด้ออยากเธอจะสว่างน้ำเขา เงินซื้อไอ้เบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหง เรียกไอ้มอนเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหง
อ่ะโชกโชกโชกพ่ออีหยังมาเนี่ย พ่อปลาคอบ่ ปลาคอคือปลาไหล
ชิมเมจอได้
เออ
ชิมเมจอได้
เดี๋ยวเพิ่นกำลังฉีดอยู่เข้าเดียว อันฉีดมาเรียบร้อยแล้วจับไม่ด้วย
ซิเมโจดอย ซิเมโจดอยคอยอ่านขยายแม่
ค่อยสีตะโคนตัวหัน
พิเศษเพลงนี้กับผู้หญิงที่เคยมีผัวมาแล้ว แต่ว่าตอนนี้เธอเป็นโสด
ประกาศนะคะเด้อคณะกรรมการและก็ผู้เฒ่าผู้แก่ เตรียมตัวไปแห่พระเวทนะคะเด้อ ประกาศอีกรอบค่ะคณะกรรมการผู้เฒ่าผู้แก่เตรียมตัวไปแห่พระเวทนะคะ
ใจจังละมาเจอแม่หาใช้กันเย็นตาหลังนักหนายิ้มเอาไว้ไม่เคยสาวสองขนาดพระรักคนนี้ได้มีเสน่ห์เป็นของบอกเดิมไม่เคยบอกพอก็ไปน้องไม่ได้ไงกันสู่ของคนเดิมเข้าไปที่น้องไม่ได้ไงกันแต่จังนะจ้าถึงใจมองแต่ก็ดูหัวบันเพื่อนไปคงไม่แรงมาไปนะพระบัวพันไหลแม่หามหาเสน่ห์เดือดกว่าสาวนักเรียนมอแม่ห้างจังเจ้าจำว่าสาวนักเรียนมอ โอ้น้องไอ้ขึ้นต่อจอจังกระสาแม่ห่างคนงามคำเพียงเอ่ยมีแฟนข้ามมาได้เกินแล้วตั้งอันนี้เคยแม่อ่อนเคยพอแล้วก็พอว่าละเป็นตากางตางไอ้ห่างเคยไว้ก็บอกฟังได้น้องไอ้หวังซื้อแม่ห่างคนไทย ทำไปแกงเลี้ยงใจได้พูดไม่ดีเอาว่าอุสวยสวยแล้วมาชมทั้งดูแบบกูเลยเนาะ แล้วถึงเป็นแม่ห้างแต่ว่าได้ห่างคือกระดองสงการจะพุ่งมาก่อนวีนี่น้องก็เลยนิยมนิยมนิยมที่นี่แสนนิยมอยากแม่จะถึงอยากลองอยากลองเป็นผู้ชายหนุ่มแม่ห้างสาวได้ผมเป็นในร้านสลัดแก้วตาที่มีลาที่ผ่านมาไม่เกิดปัญหาใดๆเลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาอย่างเลยตอนเอ้ยมัวสาวแม่ห้างนางที่ดามีดีมีเด้อสมบาก น้ำที่นี่ก็สิ่งที่พี่ต้องการเพราะเคยถึงต่อ ต่อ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 เคยถึงต่อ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  ไอ้เธอมันคือนางนายกสว่าง ไอ้เธอมันคือปีศาจผู้เซ็กซี่ ฉันเองผู้ชายเป็นอาหารฉันทำผู้ชายไม่ได้ยับราตรี เพื่อข้ายืยกมาทูลเพื่อรักตัวเธอ ไปไป พี่ลงนรกสักเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ ขึ้นไปไป ไปลงนรกสักเธอที่รักฉัน ก็เธอ เวลาของเธอหมดแล้ว เคยถือจอโดนไงอามาไล่คนละก็ตามสั่งมันบอกว่าสั่งสารคำว่าเธอจะรอได้รอเอาเรียกพวกชีวิตกับแม่ แค่แล้ว เฮ้ อยากแลนะพูดอยากลองอยากตกเป็นผู้สร้างสมแม่ห้างผู้สาวตามกลุ่มเราเป็นแม่ละอันสลแกตาสิ่งนี้หลายปีผ่านมาไม่มีปัญหาใดๆเลยปัญหาบ่มีปัญหายังเลยเอวมา เอโออาตาแม่ห้างนางนี่ดาปีนี้เด้อสมปากาหน้าที่เป็นสิ่งที่พี่ต้องการพ่อคือจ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 อเดินนางเด้อเดินนางเด้อเดินนางเด้อเดินเดินนางเด้อ เฮ้ย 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 เดี๋ยว เป็นจังไหน เดี๋ยวก่อน สัมภาษณ์ก่อน เป็นยังไง
อ่ะ น้องสาวคนนี้เอวดี อ่ะเหก็ใหญ่แต่ว่ากลิ่นมันต้องปรับปรุงนิดนึง
หลังจากเราดูฮะ
พี่คะ ถ้าหีไม่เหม็น แปลว่าหีปลอมนะคะพี่
เคยถือจอถือจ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 อ เดี๋ยว โอ้ย มีเป็นผู้เฒ่าๆเฮ็ดกับเฮ็ดค่อยๆ ฮะ
ผู้ใดอยากเกินเบิ้งเหี่ยวหมอลำผู้ชายค่ะ มึงมาเทศผู้เฒ่ามึงเฮ็ดทุกอาทิตย์ แกเสียมันออก เคยเดือดจอเดือดจอเดือดจอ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 
อุ๊ยอยากออกโหนกระแสจังเลย
ไม่งาน
อยากออกโหนกระแสไหม
สิเป็นหยังหมอลำกับหมอลำตี
หมอลำกับแดนเซอร์ใช่ไหม
บ่เราใจ
อย่ามามือกองเด้า
ไป
อาจจะ28มือกวางจะ28
ไปเมียมือกวาง นะ
เราว่าเป็นเราสี่เป็นอย่างเดียว
ไม่ค่ะไม่ค่ะมือกลองอ่ะมือกลองไม่ถนัดผู้หญิงค่ะเสียตูดกระเทยค่ะ
เอามือกีตาร์แทนเลยบ่ หมอแค้นหมอแค้นหมอแค้น หมอแค้น
หมอแค้นมา หมอแค้นมา
แล้วสิเอาหัวใจไว้บ่
มันตายโลด มันตายมันขายแต่ได้ยาไอ้มูหลัง โอ้จักรักษาเจ้าของ
มีแต่ยาหียมแต่ว่ามียาหอมใหญ่คือเขา
ไป
เอิ้นข่อยไม่เฮ็ดหยังก็เดี๋ยวเนี่ย
เด้าแล้ว
โอ้ยอย่าให้เด้าตอนรุ่นนี้บ่ได้เด้ายาก
ไปยัง
เสื่องอย่างเดียว
มันต้องโซ่จังน้อยละไป จ้างมาหาพันสิมาเป่าสำนี เคยถือจอถือจอถือจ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 อ
ช่วงนี้มันเป็นช่วงเล้ารวมอยู่ ไม่ทันเอาจริง เอาเลยดากเริ่มขมิบแล้วปะเนี่ย เอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันท่าเดาเดี๋ยวคอยพ่อรับได้เด้ แต่ว่าอันเทศนาตายนี่แม่ ไอ้
เป็ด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 จงไปขายยาหียุ่งต่อไป
เราขายยาหลายจนเราเป็นตายด้านเราพี่น้อง
เอาจังซี่เอาจังซี่อย่าไอ้เดาทลาคิ้วต่อไปเขาถาอายุมาแรงไอ้ที่ผมมีแห้งเดาให้เขาจอกรีสอร์ทอายุ โอ้ยนอนมาเดายังผมมิดได้ไหม เอาเฮ็ดมองไม่สละ
เพื่อถือจอดวนไก่มาไล่คนละกระตามสางมันบอกว่าดังสางมันบอกหาฉันก็ตัวได้น้องเดียวของชีวิตก็แม่ จะแล้ว
โอ้ย
เนี่ย เนี่ย
ช่วงนี้เราไปกระโดดฉีกแข้งฉีกขากันหน่อยดีกว่า
สกาสกาเลเก เฮ้ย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 
อันนี้สกอยหรือสกาเนี่ย สยังเนี่ย
เฮ้ยนี่มันเป็นเพลงอะไรอ่ะ
ไม่รู้
บางคนฟังแล้วเขาก็ไม่เข้าใจ
เหมือนกัน
ไม่รู้ว่ามันมาจากไหน
จะคือกัน
และก็ไม่รู้ใครเอามันเข้ามาจะป่ะเด้อบางคนเขาก็เรียกเลเก้
เตี๋ย
บางคนเขาก็เรียกสกา
เออ
กระโดดฉีกแข้งฉีกขาเขาเรียกสกาหรือว่าเลเก้
เฮ้ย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  เฮ้ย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 
ใส่แล้วมันดูดีตรงไหนเราข้าข้อบางคนหน้าตาก็ไม่ให้แต่ว่าใส่ไว้ละให้มันดูสกา เพื่อนผมเขาก็จะเด็ดล็อก
เอาคือบ่มีตอนว่ะ
มีคนก็บอกว่ามันเท่นักหนา ยังมึงไม่กลัวแถมมันยังกลัวภรรยาเขาบอกว่าราคาต้องกลัวภรรยากันทุกคน
บ่มีแบ่งพันแน่ติ
จริงหรือเปล่าหนุ่มๆกลัวเมียจริงหรือเปล่า ไอ้ผมนี่มันก็เริ่มสับสนน่ะเป็นความคิดชอบกฎของคนที่ไม่เข้าใจ ตกลงว่าผมจะเล่นอะไรครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ตกลงว่าผมจะเล่นอะไรและแกใช่ไหมหรือว่าสึกา
เยอะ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 
เอาไปไปไปเฮ้ยนี่เพลงอะไรบางคนฟังแล้วดูไม่เข้าใจไม่รู้มันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามันก็เอามาบางคนก็เรียกเรเก้บางคนก็เรียกสกากระโดดฉีกแข้งฉีกขาเขาเรียกสกาหรือว่าเลเก้เฮ้ยนี่เพลงอะไรบางคนฟังแล้วก็ไม่เข้าใจไม่รู้มันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามันก็เอามาบางคนก็เรียกเลเก้บางคนก็เรียกสกาเออโดดฉีกแข้งฉีกขาเขาเรียกสกาหรือว่าเลเก้ เฮีย
ยั่วยั่ว
เฮีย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  โอ้ยผู้สาวบ้านโคกเอ้ยเฮีย เฮียเฮีย เฮ้ยเฮ้ย นางเอ๋ยนางเอ๋ยนางเอ๋ยเจ้าผู้หญิงอ้อยมันให้อ้อยยาวลากสมนอง
ปาดที่ทอง
ท่านไปยามพี่น้องให้หมอยของปลาบักเล็บแม่
อันนี้หมอยมาเหลี่ยมแท้เด้
เฮ้ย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 
อันเดี๋ยว
นางเอ๋ย
อันนี้บ่ได้บ่งบอกถึงอายุแม่นบ่ไง
นางเอ๋ย นางเอ๋ยเจ้าผู้หีเหม็นตึง นางเอ๋ยเจ้าผู้หีเหม็นตึงสลิงเดียวอายบ่แต่ง แต่คันหีหอมจังแปลง550,000ว่าต่อ อย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า อย่างนั้นนะนั่นมันไม่ดีละดูดคนละสองเอื้อก็พอก็พอ
หอมบ่
ดูดแล้วก็ไม่นั่งหัวเราะสองทีไม่พอผมเลยต้องขอเพื่อน
เออ เออ
เพื่อนผมก็นั่งกันอยู่เพลินๆเพื่อนผมก็นั่งกันอยู่เพลินๆถ้าใครอยากปั้นขอเสียงหน่อย
ว่าไง
สู่เขามือกีตาร์สู่เขา
เฮ้ยนี่เพลงอะไรบางคนฟังแล้วก็ไม่เข้าใจไม่รู้มันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามาบางคนก็เรียกเรเก้บางคนก็เรียกสกากระโดดฉีกฉีกขาก็เรียกสกาหรือว่าเรเก้เฮ้ยนี่เพลงอะไรบางคนฟังแล้วก็ไม่เข้าใจไม่รู้มันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามาบางคนก็เรียกเรเก้บางคนก็เรียกสกากระโดดฉีกฉีกขาก็เรียกสกาหรือว่าเรเก้ ว้าว
บัวลอยไข่หวาน
หัวลอยเจ้าเพื่อนอยากทำไมจากเขาเร็วเกินไป หัวลอยเคยอยู่ที่ไหนเคยรู้บ้างไหมโปรดคิดคำหนึ่งชัวลอย หัวลอยคงเป็นชายหนุ่มหน้าตาเลหลังงุมเดอเดอดาดา
โยโย่
รูปร่างแม่ไม่โซภาจิตใจลำบากสักอ หัวลอยเป็นเพื่อนคุยยามเพื่อนว่าเว เป็นครอบครัวยามเพื่อนหิวโหยเป็นหมอใหญ่ยามเพื่อนโอดโอยหาจุดยามารักษาบรรเทา หัวลอยวันนี้ขาดที่คนพิการยังเป็นประเภทสองประชารัฐใช้ชาติน้องหัวใจช้ำชอกกล้าอดทน เป็นคนหนักเบาเอาสู้ อุตส่าห์มานะทอมตน ช่วยเหลือเพื่อนๆทุกคนร่วมในทุกสุขไม่สนใจ หัวลอยเจ้าเพื่อนยากทำไมจากเร็วเกินไป หัวลอยคืออยู่ที่ไหนเคยรู้บ้างไหมโปรดคิดคำหนึ่งชัวเลย วันหนึ่งซึ่งเพื่อนคำลาหัวลอยถูกหามมาในเปทำไมปักปักปักใส่ละมือห่วงว่าใครเป็นอะไรคือคำพูดสุดท้ายของชายชื่อหัวลอยนับแต่วันนั้นจนวันนี้แสงมืด 1 ปีที่บ้านไร้ปลายดอย
สู้เขาไว้สู้เขา เฮ้ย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 
ไม่มีชายคนที่ชื่อหัวลอยความเหงาหงอยคอยเข้าปกคลุม
นี่อะไรกับเจ้าบอก เฮ้ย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 
โลกนี้ไม่สมประกอบเพราะบางคนชอบเอาแต่ประโยชน์ส่วนตน โลกนี้มีสักกี่คนเป็นวัวหลุดพ้นนะคนชื่อวัวลอยโลกนี้ไม่สมประกอบเพราะบางคนชอบเอาแต่ประโยชน์ส่วนตน โลกนี้มีสักกี่คนเป็นวัวหลุดพ้นนะคนชื่อวัวลอย
หัวลอย เฮ้ยเฮ้ย อ่ะเรียนเชิญท่านผู้นำนะคะ เคลียร์ด้านหน้าเวทีเบิ่งแย่งกันนะพี่น้องเด้อนะคะ อันตรายเด้แนวนี้
ใจเย็นๆเด้อพี่น้องเด้อบุญบ้านเฮาเด้อ เวลาเฮากับบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตทางผู้นำเด้อประสานหลังเวทีจักหน่อยแทนพี่น้อง <laughs> วันซืนเด้อพี่น้องเด้อบุญบ้านเฮามื้อนี้อย่าตีกันเด้อพี่น้องเด้อตีกันมันเมื่อยคือหยังนี่เอากระเทยเข้าไปสี่คนเด้อ <laughs> ไปคุยกันเด้อพี่น้องเด้อ มีคลิปอยู่เด้อพี่น้องเด้อ มีกล่องโยมือนี่ มวนซืนกันแน่นอนครับผม สารต่อข้อมูลซืนกันแล้วกันครับผมอีกจักช่วงเนาะพี่น้องเนาะ อยากซีก่อนหาก่อนเอาว่ากันไปครับผม จะได้เหตุการณ์ทั้งหน้าเวทีเนาะห้องปกติดีไหม ยังไม่ปกติ โอ้ยเสียดายที่เราเสียดายเวลาเนาะพี่น้องเนาะ กำลังมวนพี่น้องเนาะอย่าติดกันนะพี่น้องเด้อหมอลำแห้งไปได้นี่ มือกวางกับแห้งรอ
อาตีกันเนอะพี่น้องสีกันให้คอยเบื้องนี้ ไปหันใดหันใดกันมิตรตีกันให้หมอลำเบิ้งบัญชีกันอยู่หน้าหันคือบัญชีเบิ้งจังเดียเนี่ย
พี่น้องเด้ออย่าลืมไปแห่พระเวทเด้อพี่น้องเด้อผู้เฒ่าผู้แก่เด้อ ตั้งต้นกับไปแห่พระเวทนะพี่น้องเด้อ
รักกันนะคะวัยรุ่นค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ โมเมนต์อย่างดอกค่ะ